สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ กับผมส้มเช้ง AC Power คลิปนี้เพื่อนๆ ที่ใช้รถบ้านอยู่ สาวกรถบ้านอยู่พลาดไม่ได้กับรถบ้าน Carry Boy วันนี้นำเสนอเลยรถบ้านจาก Carry Boy มิติฟังก์ชันการตกแต่งภายในสวยมาก ผมบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถที่เขาเรียกว่าช่วงล้อเป็นช่วงล้อเดิมจากโรงงานไม่มีการตัดต่อคัสซีไม่มีการยืดช่วงล้อ แต่วันนี้ ลูกค้านำรถมาปรึกษาผมว่าช่วยดูรถผมหน่อย ขับแล้วผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยเหลือเกิน เราลองไปขับรถลูกค้าแล้วพบปัญหา คันนี้มีอาการโยนเด้งนะครับ แล้วก็อาการโคลงสูง สิ่งสำคัญคือตอนจอดเนี่ยท้ายรถยังดูห้อยอยู่ หน้ารถดูเชิดเกินไป แล้วก็เวลาวิ่งเนี่ยถ่ายเทไปทางด้านหลังเร็วกว่าที่ควรจะเป็น จึงทำให้ล้อหน้าเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันลอยขึ้นมาแต่เวลาที่เจอถนนคอนกรีตเนี่ยหน้าเด้งครับดึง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 ทำให้คุมพวงมาลัยรถยาก จึงทำให้คนหลังรู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการเดินทาง แล้วก็ภายในไม่ว่าจะเป็นโต๊ะตู้อะไรพวกนี้ถ้าปล่อยให้มันเด้งแบบนี้ไปนานๆโอกาสที่ฟังก์ชันภายในต่างๆ อยู่ในรถบ้านคันนี้อาจจะมีหลวมได้ เรามีวิธีการแก้ไขปัญหาและการปรับแต่งครับสำหรับท่านที่ออกรุ่นนี้มาแล้ว แล้วเพียงพอกับช่วงล่างเดิมก็ ใช้ต่อไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าท่านท่านไหนที่อยากต้องการปรับแต่ง AC Power เรามีทางออกให้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชมกันว่าเราปรับแต่งกันยังไง เดิมที่ทำมายังเคลียร์น้ำหนักไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ รับน้ำหนักได้ไม่เพียงพอ เราจึงทำการจัดเรียงแหนบใหม่ เสริมแหนบใหม่ทั้งด้านหลัง เปลี่ยนโช๊คอัพใหม่ทั้งหน้าหลังเป็นตัว sub tank ปรับแปดจาก Profender รถแต่ละคันที่มีน้ำหนักบวกลบเพิ่มเติมขึ้นมาจาก standard เราจะทำการปรับเซตน้ำหนักใหม่คำนวณมาเฉพาะคันเฉพาะรุ่นเลย คันนี้เพิ่มเข้าไปอีกความนุ่มนวลทางด้านหน้า มีการเปลี่ยนสปริงเป็นสปริงจาก โอแมน ซึ่งเป็นสปริงที่รองรับน้ำหนัก signature ของร้านเราสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับกันโคลงหน้าหลังจาก AC Power เวลาที่รถมีการโยกนะฮะมีการให้ตัวในการโยกในการขับ กันโคลงด้านหลังจาก AC Power เราจะเข้าไปหน่วงการทำงาน จัดสมดุลทำให้น้ำหนักคืนศูนย์ได้เร็ว ลดการเอียงวูบของ body ด้านล่างเรียกว่า control arm กันโคลงหน้าเราจะเข้าไป protect ปีกนกตัวล่าง เมื่อเรามีการเลี้ยว มีการให้ตัวปีกนกตัวล่างจะเกิดการบิดตัว ลูกเบี้ยวตัวล่างเนี่ยจะมีการบิดตัวได้ให้ตัวได้ดี และคืนศูนย์ได้เร็วขึ้น จึงทำให้มุมล้อศูนย์ล้อต่างๆเนี่ยเสถียรขึ้นขับง่ายขึ้น และเพิ่มกำลังเครื่องยนต์เข้าไปครับ จัดเต็มกับคันนี้ท่อไอเสียจาก AC Power เขาเรียกว่าท่อซิ่งวิ่งเงียบ ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยอัตราการเร่งปื๊ดปื๊ดปื๊ดและจัดเข้าไปอีกกับคันเร่งไฟฟ้าจาก อี ซี ยู Shop ลดการหน่วงของการแตะคันเร่งได้ดีแล้ว อัตราการเร่งเครื่องมาจากท่อไอเสียของ AC Power ที่กักเก็บแรงอัดและถ่ายเทกำลังอัดได้อย่างสมบูรณ์และต่อเนื่องจึงทำให้เกียร์เปลี่ยนต่อเนื่องและ smooth คันนี้เนี่ย performance ได้แล้วนะครับ ช่วงล่างดีแล้วแหนบดีแล้วโช้คอัพสมบูรณ์แบบแล้วกันโคลงใส่ไปแล้ว ระบบการขับขี่ดีแล้ว ระบบเบรกครับ คันนี้จัดไปครับ จานเบรกหน้า พร้อมผ้าเบรกหน้าจาก Nexter ญี่ปุ่น จะขับดีขนาดไหน เดี๋ยวผมจัดการตั้งศูนย์ล้อเสร็จไปลงลิ่งกันดีกว่า ดูการตั้งศูนย์ครับ ตอนนี้นะครับเราทำการ setting เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นศูนย์ล้อ เบรกกันโคลงโช้คอัพแหนบนะครับคันเร่งไฟฟ้า พร้อมท่อไอเสียจาก AC Power คันนี้ full set นะครับ ถือว่าจัดเรียกว่าเต็ม skill สำหรับรถบ้านออกตัวกันเลยนะครับท่อไอเสียอัตราการเร่งโล่งขึ้นลื่นขึ้น แล้วก็คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยลดการหน่วงของคันของตัว body เลย ดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเป็นถนนที่ต่างระดับเลยนะ ผมปล่อยมือนะฮะดูนะปล่อยมือนะ ถนนอย่างนี้ นี่ ไปแบบแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาตรฐานน้อยลงมากๆอ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเลนข้างหน้า ขับขี่ดีขึ้นเยอะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการทรงตัวดี การให้ตัวของ body เนี่ยคือตัวได้ดี เราเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ย เราเป็นเลี้ยวอย่างเงี้ยสามารถคืนตรงได้เลย จากที่ผมหักพวงมาลัยแบบนี้นะ อัตราการเร่งของท่อไอเสียลื่นขึ้นโล่งขึ้น อัตราการเปลี่ยนเกียร์ดีขึ้น คันเร่งไฟฟ้าใส่เข้าไปรอบมาเร็วขึ้นสำหรับช่วงล่างที่เราจัดแหนบเข้าไปเนี่ยตอนนี้แหนบรองรับน้ำหนักได้ดี การตอดของของถนนเนี่ยมันหายไปนะครับ ข้างหน้าจะเป็นทางโค้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอกเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะรักษายืนพื้นสัก สี่สิบ เพราะรถมีน้ำหนักโครงสร้างที่สูง นี่ครับเข้าโค้งแบบสบายๆ โอ้เข้าได้นิ่มๆเลยนะ คือตรง body นี่ให้ตัวได้ดีได้ตรงดีกำลังเครื่องพอแตะปุ๊บแม่เสียงมาเลย เราโยกเปลี่ยนเลนอย่างเงี้ยครับ นี่ร้อยสิบนะ รถบ้านนะ น้ำหนักสามตันกว่านะครับ ยกให้ดูนะครับ ซ้ายขวา มันคืนตัวได้เร็ว นี่คือความปลอดภัยนะครับสำหรับช่วงล่างที่เราเซ็ตสำหรับรถบ้านคันนี้ อันนี้เป็นโค้งยูเทิร์นเกือกม้า เดี๋ยวผมจะไปเรื่อยๆ เข้าได้สบายๆครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูเบรกนะครับ ตอนนี้ขับอยู่ แปดสิบ ข้างหลังรถว่างอยู่นะครับ ผมเบรก อ่ากระทืบที่หัวขมำเลยนะครับ อัตราการเร่งลื่นขึ้นจากท่อไอเสียและคันเร่งไฟฟ้าที่ผมใส่เข้าไป แล้วก็ คันนี้ผ้าเบรกจานเบรกจาก Nexter สเปคโปจากญี่ปุ่น เราวิ่งมาสักเนี่ยครับ ห้าหกสิบ อัตราการเร่งลื่นปื๊ดเลยนะครับ แล้วเบรก นี่ ปุ๊บเบรกอยู่เลย เป็นไงบ้างครับกับรถบ้าน Carryboy คันนี้ จัดช่วงล่าง full set ไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพ กันโคลงจาก AC Power ท่อไอเสียจานเบรกผ้าเบรก คันนี้ full set จัดเรียงแหนบใหม่ขับโคตรดี ทางตรงรถนิ่งขึ้น ทางโค้งรถคมขึ้น เพื่อนๆท่านไหนที่ใช้รถบ้านอยู่แล้วนะครับ จัด body มาสวยๆแล้ว จัดช่วงล่างที่ดีอย่าลืม AC Power นะครับขับขี่ปลอดภัยมั่นใจ AC Power ครับ ฝากกดกระดิ่ง subscribe ด้วยช่อง YouTube Channel AC Power TwinArms Facebook Fanpage กันโคลง AC Power Line Official at AC Power และทุกๆ ช่องทางทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น TikTok AC Power ทั้งหมดครับผม และเว็บไซต์ เอ ซี power thailand dot com เบอร์เบอร์โทรตรงผม ศูนย์ แปด หก ห้า เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หก สี่ หากท่านไหนมีปัญหาเกี่ยวกับช่วงล่าง ปรึกษาได้ครับ คลิปนี้ อี พี นี้ผมกับรถบ้าน Carryboy คันนี้ ไปก่อนครับ คลิปหน้า อี พี หน้าเจอกัน